คือช่วงนี้เนี่ยนะครับเป็นช่วงที่คนพากย์เนี่ยกำลังอินหนักมากครับกับนิยายวิทยาศาสตร์เชิงอวกาศแถมมีความเป็นแฟนตาซีที่เพิ่งอ่านจบไปเมื่อไม่นานมานี้ครับแต่ว่าความอินเนี่ยมันยังไม่ทันจางหายเลยแต่ถึงเวลาต้องทำคลิปซะแล้วครับก็เอาเป็นหัวข้อที่กำลังอินอยู่นั่นแหละได้อารมณ์ดีใช่ไหมล่ะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มนุษย์ต่างดาวเอาเป็นตัวละครแล้วกันนะครับ7ตัวละครสาวมนุษย์ต่างดาวครับผู้ที่มาเยือนจากแดนไกลจะมีใครจากเรื่องอะไรบ้างก็ไปรับชมมาเถอะนะแต่ก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ยนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าช่องเนี่ยไม่มีทางอื่นให้สนับสนุนแล้วนอกจากกดไลค์นี่แหละคือช่องอนาถเหลือเกิน ช่างสภาพของช่องเลยครับไปที่คนแรกเลยดีกว่าเป็นความวุ่นวายที่กำลังจะคืบคลานเข้ามาหาพระเอกครับยายหื่นหัวขาวที่มาจากต่างดาวเนรุโกะจากเรื่องฮายุเระเนรุโกะซังคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของพระเอกครับพ่อหนุ่มเด็กนักเรียนมัธยมปลายที่ตอนแรกก็ใช้ชีวิตปกติสุขธรรมดานี่แหละจนได้มีเธอคนนี้เข้ามาในชีวิตครับเป็นหญิงสาวผมขาวผู้ที่มาจากต่างดาวครับสายพันธุ์เนรุลาโทเทปหรือว่าเนรุโกะนางเอกของเรื่องนี่แหละคือการตั้งชื่อของเรื่องนี้นี่แบบเป็นการใช้ตำนานกระทูรูได้แบบเสียของมากนะใช้มาตั้งชื่อสิ่งของต่างๆในเรื่องครับโดยเอาไปผสมกับอะไรก็ได้พอผสมแล้วสิ่งนั้นจะกลายเป็นสิ่งพิเศษขึ้นมาทันทีแต่ถึงจะใช้ตำนานกระทูรูแบบเสียของก็ตามนะครับก็ถือว่าดีนั่นแหละนะครับเธอคนนี้เนี่ยถือว่าน่ารักเลยแหละที่มาอยู่บนโลกนี้ก็เพราะเรื่องงานครับเพราะว่าเธอคนนี้เนี่ยสังกัดอยู่ในหน่วยงานพิทักษ์ดาวเคราะห์แห่งอวกาศครับได้รับมอบหมายให้มาทำ mission ที่โลกครับมาคอยคุ้มครองพระเอกของเรื่องตอนแรกๆนะแต่พอมาเจอพระเอกตัวจริงแล้วเนี่ยนะครับด้วยความที่พระเอกเนี่ยมันเป็นสายเคะแบบโดนใจไงก็เลยหลงรักขึ้นมาทันทีเลยเป้าหมายเดิมเนี่ยก็เป็นการปกป้องพระเอกอยู่แล้วพอมาเจอพระเอกแล้วก็ชอบเนี่ยมันเป็นพรหมลิขิตนะครับเรียกว่ารักแรกพบได้ไหมตามมาอยู่ที่บ้านพระเอกครับมาคอยดูแลมาคอยปกป้องมาคอยลุกใส่พระเอกพยายามจะจัดการพระเอกให้ได้ถือว่าฮาดีนะครับเธอคนนี้เนี่ยฮามากถึงจะเป็นมนุษย์ต่างดาวแต่ก็น่ารักดีแต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่เธอคนนี้หรอกนะครับที่เป็นมนุษย์ต่างดาวแต่ว่าแทบทุกคนนี่แหละที่มาเข้ามาอยู่ข้างกายพระเอกมาหลงพระเอกเนี่ยเป็นมนุษย์ต่างดาวทั้งนั้นแต่ละคนนี่เป็นตัวป่วนทั้งนั้นเลยแต่ว่าที่สุดของความป่วนก็คือเดียรุโกะนี่แหละความวุ่นวายที่คืบคลานไงมาที่คนต่อมาดีกว่านะครับเมื่อกี้เป็นสายลุกดังหนักไปแล้วใช่ไหมเอาเป็นมนุษย์ต่างดาวที่เป็นสาวเงียบบ้างดีกว่า Humanoid Interface ครับนากาโตะยูคิจากเรื่องเรียกเธอว่าพระเจ้าซูซูมิยะฮารุฮิคือเรื่องฮารุฮิเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวที่แสนจะวุ่นวายที่เกิดขึ้นรอบๆตัวของฮารุฮิที่เป็นนางเอกของเรื่องครับเป็นสาวสวยที่นิสัย hyper แบบสุดๆครับแถมยังชอบเรื่องราวทุกอย่างที่ไม่ธรรมดาอะไรก็ตามที่มันเหนือธรรมชาติไม่ธรรมดาเนี่ยชอบหมดเรียกง่ายๆว่าเป็นยายบ้าที่สุดแสนจะ hyper นั่นเองแต่ถึงแม้จะชอบแล้วก็คลั่งไคล้เรื่องประหลาดขนาดนั้นนะครับแต่ก็ไม่เคยเจอกับตัวเองสักทีรอมานานแล้วไม่เจอสักทีเลยแต่จริงๆแล้วสิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดเลยในเรื่องเนี่ยก็คือตัวเธอเองนี่แหละครับที่มีความสามารถระดับพระเจ้าเลยความสามารถคิดยังไงก็ได้อย่างนั้นนะครับคือจะไม่พูดถึงนากาโตะเลยใช่ไหมเนี่ยคือเล่าไปเรื่อยเหลือเกินนากาโตะเนี่ยก็เป็นเธอเป็นสาวน้อยตัวเล็กเลยนะน่ารักมากครับแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่ชั้นสูงกว่าครับที่เธอเนี่ยเรียกว่าร่างจิตผู้ควบคุมข้อมูลสร้างเธอมาเพื่อให้มาทำ mission คอยจับตาดูซึซึมิยะฮารุฮิอยู่ที่โลกครับในรูปแบบการทำงานของ Humanoid Interface ส่วนใหญ่ก็ทำหน้าที่สื่อสารและก็จับตาดูนี่แหละนะครับแต่ถึงจะพูดอย่างนั้นก็ตามนะครับแต่ว่าถ้าคิดได้อีกแง่หนึ่งก็คือทั้งเธอทั้งร่างจิตผู้ควบคุมข้อมูลที่สร้างเธอมาหรือ mission ที่ให้เธอมาจับตาดูที่บนโลกเนี่ยก็เกิดขึ้นจากความต้องการของฮารุฮิทั้งนั้นแหละตัวปัญหาเหลือเกินแต่ก็ดีนั่นแหละนะครับให้เธอคนนี้ถูกสร้างขึ้นมาครับดีมากด้วยถูกสร้างขึ้นมาให้มาแย่งผู้ชายกับตัวเองและแถมพลังโหดมากเลยนะนากาโตะเนี่ยเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มีพลังเทพมากนะไอ้พลังในการดัดแปลงข้อมูลเนี่ยทำได้แทบจะทุกอย่างนะครับพลังเทพแถมยังเป็นสาวเงียบด้วยนะน่าจะดีที่สุดในมนุษย์ต่างดาววันนี้แล้วแหละดูส่งแล้วไม่แน่ครับอาจจะมีดีกว่านี้ก็ได้แต่ไม่แน่นะอาจจะมีดีกว่านี้ก็ได้ต้องรอดูไปก่อนเอาเรามาที่คนต่อมาดีกว่านะครับคือเรื่องนี้ก็มีมนุษย์ต่างดาวสาวหลากหลายคนมากนะเลือกมาสักคนหนึ่งแล้วกันเอาเธอคนนี้ดีกว่าคอนจิกิโนยามิจากเรื่อง To Love Ru ครับคือเรื่อง To Love Ru เนี่ยนะครับก็เป็นอนิเมะแนวฮาเลมที่สุดแสนจะ service เหลือเกินกับพระเอกที่มีพลังในการล้มเมื่อไหร่แล้วก็จะต้องถอดเสื้อผ้าสาวๆให้ได้ทันทีต้องมาเจอกับความวุ่นวายของคนจากต่างดาวครับที่มาอยู่รอบๆตัวพระเอกนี่แหละคือมนุษย์ต่างดาวสาวมีเยอะมากอย่างที่ได้บอกไปเมื่อกี้ครับโมโมนานาลาล่าอะไรพวกนี้ก็เป็นมนุษย์ต่างดาวหมดใช่ไหมล่ะส่วนเธอคนนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าดีมากๆจริงๆครับเป็นสาวผมทองเลยที่ตอนแรกเนี่ยถูกส่งมาเพื่อที่จะจัดการกับพระเอกให้ได้แต่จัดการไม่ได้สักทีครับพออยู่ไปอยู่มาอยู่ใช้ชีวิตอยู่ที่โลกไปเรื่อยๆโดนพระเอกแก้ผ้าบ่อยๆเข้าก็ไม่รู้เกิดหลงขึ้นมายังไงนะแต่ก็หลงแล้วครับแถมยังมีทางเข้าทางน้องสาวพระเอกด้วยนะคือถือว่าได้เปรียบตัวละครอื่นเลยใช่ไหมล่ะถึงแม้ว่าตัวละครอื่นบางตัวจะได้อยู่บ้านเดียวกับพระเอกก็ตามนะแต่นี่เข้าทางน้องเลยนะถือว่าดีมากครับเป็นสาวต่างดาวหัวทองตัวเล็กแถมยังนิสัยซึนๆบวกกับความ cool นี่มันเท่ากับดีมากครับเพราะว่ามันมีไม่เยอะนะตัวละครไทยเนี่ยที่มีทั้งความซึนและก็ความ cool อยู่คู่กันเนี่ยมันพิเศษครับแต่พอมาอยู่ในเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็ต้องเปลืองตัวนิดนึงแล้วนะครับเพราะว่าต้องเปลืองผ้าต่อหน้าสาธารณชนอยู่เป็นประจำไม่รู้พระเอกตอนแม่งล้มนี่มือนี่เป็นตะโคงตะขออย่างดีเลยหรือไงคือล้มเมื่อไหร่จะต้องเกี่ยวติดเสื้อผ้าผู้หญิงตลอดหรือไม่ก็หน้าต้องไปซุกกับแต่ก็ไม่ใช่เธอคนนี้หรอกนะครับที่ต้องโดนอย่างนี้คือแม่งโดนทุกคนคือเกิดมาเป็นผู้หญิงในเรื่องนี้นี่แบบอยู่ยากมาก เรามาที่คนต่อมาดีกว่านะครับคุ้นๆมากคุ้นๆเหมือนเพิ่งทำไปเมื่อกี่วันที่ผ่านมาครับเป็นอาจารย์นางเอกจากเรื่องโอนิไก Teacher ครับสอนนักรักซะเลยคือเรื่องนี้นี่นะครับก็เป็นเรื่องราวแนวรักน้ำเน่าในโรงเรียนระหว่างนักเรียนครับเด็กหนุ่มเด็กโข่งอายุมากกับอาจารย์สาวมือใหม่แน่นอนก็อย่างที่ทุกคนรู้นั่นแหละนะครับว่าอาจารย์คนนี้เนี่ยที่เห็นว่าเป็นสาวสวยนะครับเขาไม่ใช่คนธรรมดาแต่ว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวตามหัวข้อเรื่องเลยมาทำงานสังเกตการณ์บนโลกคือมีอยู่หน้าที่เดียวนี่แหละถ้าเกิดเป็นมนุษย์ต่างดาวแล้วมาที่โลกเนี่ยต้องมาสังเกตการณ์มันเป็นพล็อตคลาสสิกนะครับซึ่งเธอคนนี้ก็มาใช้ชีวิตโดยการเป็นครูครับมาสอนนักเรียนแต่สอนไปสอนมาได้นักเรียนเป็นสามีซะงั้นแหละคือสบายเลยไม่ต้องหาด้วยเพราะพระเอกของเรื่องเนี่ยมันไปรู้ความลับของเธอเข้าไงว่าเธอเนี่ยไม่ใช่มนุษย์ครับแต่ว่าพระเอกมันก็ไม่ได้เอาไปแฉหรือว่าแบล็กเมย์หรอกนะช่วยปิดบังด้วยซ้ำแต่ว่าด้วยสถานการณ์มันพาไปนะครับโดนไปเจออยู่ใน2 ต่อ 2กันในโรงยิมยามวิกาลครับมีเรื่องไปถึงผอ.มันเสียชื่อเสียงของโรงเรียนหมดก็เลยต้องแถไปครับว่าเป็นสามีภรรยากันไปอยู่อย่างนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนั่นแหละนะครับคือพอเห็นอาจารย์สวยถูกใจนิดหน่อยก็เข้าทางเลยใช่ไหมล่ะทำให้เธอเนี่ยอาจารย์สาวที่แถมยังเป็นมนุษย์ต่างดาวเนี่ยได้สามีเด็กมา1คนครับแต่ก็ไม่เชิงว่าเด็กกว่าสักเท่าไหร่หรอกเห็นยังเป็นนักเรียนอยู่ก็ตามแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเด็กโข่งครับไม่ผิดกฎหมายแน่นอน เอาเรามาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเอาเป็นสาวหัวหน้าห้องที่เป็นมนุษย์ต่างดาวครับไอซาวะนางอิสะจากเรื่องจิสุวะวตาชิวะคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ตลกดีนะน่ารักดีพระเอกของเรื่องครับเป็นชายหนุ่มที่ไม่สามารถเก็บความลับอะไรได้เก่งสักเท่าไหร่คือ poker face ไม่เก่งนั่นเองเกิดปิ๊งสาวสวยประจำโรงเรียนขึ้นมาครับก็เลยอยากจะไปสารภาพรักกับสาวคนนั้นครับแต่มันไปรู้ความลับว่าสาวคนนั้นเนี่ยเป็นแวมไพร์ครับก็เลยต้องช่วยกันเก็บความลับจริงๆได้โอกาสสานสัมพันธ์เลยนะหลังจากนั้นน่ะส่วนเธอคนนี้เนี่ยนะครับก็ตอนแรกเนี่ยเป็นเป้าหมายแรกของพระเอกเลยนะพระเอกเนี่ยแอบชอบเธอมาก่อนครับแต่เธอเนี่ยไม่ได้สนใจพระเอกเลยสักนิดครับเพราะว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวไงจะมาสนใจมนุษย์ธรรมดาได้ยังไงเอาจริงดูจากสภาพตอนแรกที่ยังไม่เฉลยเป็นมนุษย์ต่างดาวเนี่ยผมก็รู้แล้วมันต้องเป็นตัวประหลาดแน่นอนมีน็อตติดอยู่บนหัวแล้วแบบนางเอกเป็นแวมไพร์อย่างเงี้ยก็นึกว่าตัวนี้แบบเป็นแฟรงเกนสไตน์อะไรอย่างเงี้ยแต่เฉลยมาว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวก็ถือว่าดีนั่นแหละนะครับมาคอยสอดส่องโลกมนุษย์ครับเป็นดาวที่เป็น tester ดาวใช่ไหมมาคอยสอดส่องทดลองหาข้อมูลเป็นหัวหน้าห้องที่ดูภายนอกแล้วหน้าตาน่ารักมากเลยนะแต่ว่าจริงๆแล้วเธอคนนี้เนี่ยเป็นคนจริงจังนะครับส่วนร่างจริงนี่แบบตัวจิ๋วนะครับน่ารักเหมือนเดิมเลยนี่แหละนะครับมนุษย์ต่างดาวคือมันต้องมีลักษณะทางกายภาพอะไรที่แตกต่างมั้งดิคือคนอื่นๆที่อยู่ใน list นี้แม่งเหมือนมนุษย์กันไปหมดเลยแถมเธอคนนี้นี่ยังฮามากๆอีกด้วยนะเรียกว่าเป็นตัวฮาประจำเรื่องเลยได้ไหมน่าจะฮาสุดในเรื่องและเธอคนนี้เอาล่ะมาที่คนต่อมาเลยนะครับเป็นรุ่นพี่สาวจากต่างดาวครับอิจิกะจากเรื่องซัมเมอร์รักจากต่างดาวคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นความรักในรั้วโรงเรียนอีกแล้วครับของพระเอกชายหนุ่มที่เป็นหนุ่มแว่นนะครับกับรุ่นพี่สาวสุดสวยที่เป็นสาวแว่นเช่นกันคือเป็นคู่แว่นเลยแหละดีมากและก็แน่นอนว่านางเอกของเรื่องนี้นะครับรุ่นพี่แว่นเนี่ยก็เป็นมนุษย์ต่างดาวเช่นกันมาอาศัยอยู่ที่โลกมนุษย์และก็ได้มีโอกาสมาอยู่ร่วมชายคาเดียวกับพระเอกครับเธอคนนี้มาคอยเป็นแม่ศรีเรือนมาดูแลพระเอกแทบจะทุกอย่างเลยครับน่ารักมากนะรุ่นพี่เอเลี่ยนคนนี้แถมยังช่วยกลุ่มเพื่อนๆพระเอกเนี่ยทำหนังอีกด้วยนะโดยการรับบทเป็น main หลักเลยเป็นนางเอกของหนังที่กำลังถ่ายกันคือนอกจากสวยและยังใจดีด้วยนะแน่นอนว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยมาโลกเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ตลอดไปแล้วนะครับวันหนึ่งก็ต้องมีวันที่ต้องกลับใช่ไหมล่ะคือตอนกลับที่รุ่นพี่นี่อยากจะก่อดราม่าเหลือเกินคือถ้าไปลงมาเที่ยวที่ดาวโลกนี่พระเอกไม่น่าจะแบบว่าใช้ชีวิตสงบสุขเป็นเด็กหนุ่มมัธยมต่างจังหวัดที่คบกับน้องหัวน้ำเงินผมบ๊อบอยู่กินกันอย่างมีความสุขไปแล้วจริงไหมแต่ในเมื่อมาแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับที่จริงไอ้ผมสั้นน้ำเงินนี่มันก็น่ารำคาญกันนะซึนน่ารำคาญมากรุ่นพี่นี่ถือว่า safe กว่าเยอะเลยจริงไหมดูเป็น waifu ด้วยเพราะว่าดูแลพระเอกอย่างดีตอนอาศัยอยู่ด้วยกันเนี่ยจริงไหมครบ7คนแล้วครับแต่ว่าเวลายังเหลืออยู่เลยผมแถมอีกคนหนึ่งแล้วกันแต่ว่าไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวที่แท้จริงนะแต่ว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวสายมโนครับโทวะเอลิโอจากเรื่องหนุ่มสามัญกับสาวน้อยหลุดโลกซึ่งเธอคนนี้เนี่ยนะครับเป็นหญิงสาวที่ปกติแล้วเนี่ยเป็นพวกที่เบียวเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องอวกาศมนุษย์ต่างดาวอะไรหนักมากอยู่แล้วครับแต่ถ้าไปเจอเหตุการณ์ที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยไป6เดือนไปเจออีกทีลอยอยู่กลางทะเลพอกลับมาเนี่ยก็เลยเบียวหนักกว่าเดิมเลยครับมโนว่าตัวเองเนี่ยเป็นมนุษย์ต่างดาวถูกส่งมาสังเกตการโลกโรงเรียนไม่ไปแล้วเลิก วันๆก็ม้วนตัวเองอยู่ในฟูกตลอดเวลาคือไม่รู้จะม้วนทำไมได้ฟูกเนี่ยแต่ก็ได้พระเอกนี่แหละนะครับที่เป็นคนแกะฟูกออกเรื่องอื่นนี่เป็นการเปิดใจใช่ไหมส่วนเรื่องนี้ที่เปิดฟูกครับพระเอกเป็นผู้ที่แกะฟูกออกแล้วพาเธอคนนี้กลับไปเจอโลกภายนอกอีกครั้งจะได้เลิกเบียวสักทีแต่ถึงจะบอกว่าเป็นจูนีเบียวก็ตามแต่ในเรื่องเนี่ยให้ image ว่าเธอคนนี้เนี่ยสวยมากนะผมฟ้าเปล่งประกายเป็น character ที่สวยเอาจริงสิ่งที่เธอเบียวออกมาเนี่ยที่ถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไปเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะเพราะว่าในเรื่องเนี่ยมันก็เกริ่นๆปมขึ้นมานิดๆหน่อยๆใช่ไหมล่ะเรื่องพ่อของเธอไม่รู้จริงหรือเปล่าอาจจะไม่เบียวก็ได้นะครับเป็นมนุษย์ต่างดาวตัวจริงวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยละกันอุตส่าห์แถมให้แล้วทั้งทีหนึ่งเรื่องบ๊ายบาย